สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to English with Kubo นะคะ วันนี้เราจะมาท่องคำศัพท์แบบคำคล้องจองกันดีกว่า คำศัพท์นะคะมีทั้งหมดประมาณ 20 กว่าคำอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยนะคะ Monk พระ ชนะ win บิน fly sky ท้องฟ้า ช้า slow go ไป ใคร who two สอง long ยาว cow วัว poor จน คน man fan พัด cut ตัด กัด bite kite ว่าว เข้า in ดิน soil toy ของเล่น เต้น dance chance โอกาส ฉลาด clever teacher คุณครู เดี๋ยวเรามาลองท่องเร็วๆกันอีกรอบนึงนะคะ monk พระ ชนะ win บิน fly sky ท้องฟ้า ช้า slow go ไป ใคร who two สอง long ยาว cow วัว poor จน คน man fan พัด cut ตัด กัด bite kite ว่าว เข้า in ดิน soil toy ของเล่น เต้น dance chance โอกาส ฉลาด clever teacher คุณครู สำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์คล้องจองนะคะ ภาษาอังกฤษที่เรานำมานะคะ ชุดแรกเนี่ยก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไปหัดท่องคำศัพท์กันนะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆเนาะที่เป็นชุดคำศัพท์ชุดแรกนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาท่องกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนนะคะจะไปฝึกท่องนะ monk พระชนะ win บิน fly sky ท้องฟ้าช้า slow go ไปใคร who นะ ทุกคนไปท่องกันมาเนาะมันก็แบบจะแบบคล้องจองกันนิดนึง หรือว่าใครที่แบบว่ามีคำศัพท์คล้องจองนะคะ ลองเม้นต์กันมาได้นะว่าตัวเองเนี่ยท่องกันแบบไหนนะ เดี๋ยวเราจะลองมาแบบแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้หัดท่องแล้วก็ท่องไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ